หอมเร็วมากเลยนะคะ
ต้องนี่เลยครับโอเวอร์พัฟใหม่เป็นยี่ห้อแรกและยี่ห้อเดียวที่ไว้ชายเทคโนโลยีสามารถลอกความหมองของผ้าได้
อ๋อ
และให้ความหมองมาขวางทางเด่นของโอเวอร์พัฟใหม่ลอกความหมองดึงความขาว
เนี่ยมันไม่มีใครกิน เอาใส่ตู้เย็นตู้เย็นแล้วมันผัก
การตรวจลอตเตอรี่แล้วเหรอ
มาสวดแล้วเหรอ เอามาสวดเลย
สี่ห้าหก
กลับมาอยู่ด้วยกันกับฝนและนายจะเห็นว่าไลฟ์นะคะ ไม่ใช่แค่ดาราไทยเท่านั้นนะคะที่ต้องเผชิญปัญหาเรื่องของการจ่ายภาษี นอกจากเรื่องที่ทุกคนต้อง ดาราฮอลลีวูด นะคะก็ยังเจอปัญหานี้เหมือนกัน นอกจาก สิบเก้า แล้วสิ่งที่ดาราฮอลลีวูดหลายคนหวาดกลัวเป็นชื่อคงหนีไม่พ้นเรื่องภาษีเพราะยิ่งมีรายได้มากก็ต้องเสียภาษีมากเป็นเงาตามตัวดาราคนไหนที่กรณีของตัวเองเป็นอย่างดีก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่กรณีของดาราที่
หมดแล้ว
อ่ะบ่นแล้วบ่นแล้ว
เงินไป ภาษี ที่ไม่กลัวว่าเงินเยอะต้องลงด้วยคุกยาวแล้วค่ะ ซึ่งดาราที่เคยติดหนี้
ไม่ใช่ไอของเอสเหมือนของพ่ออะแต่สีของเอสสีขาว
ก็มีไม่น้อย เริ่มจากสาวทรงโตพาเมล่าแอนเดอร์สันที่ขึ้นแบล็คลิสต์ของสำนักงานสรรพากรรัฐลอสแอนเจลิสไปแล้วเพราะว่าเธอค้างจ่ายภาษี สิบเจ็ด ล้านบาทโดยสาวพาเมล่าที่อายแทบแทบแผ่นดินหนีก็ยืนยันว่าไม่ได้คิดเลี่ยงภาษีและจะหาเงินมาจ่ายให้เร็วที่สุดค่ะ
ไหนอะ
ส่วนคนที่มีปัญหากับสรรพากรมาตลอดก็หนีไม่พ้นนิโคลัสเคจที่อาการหนักกว่าพาเมล่าหลายเท่าเพราะจนถึงตอนนี้เคสก็ยัง
เออ ดูสิ